ครับ สวัสดีครับ ผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ที่เมืองลังโกครับ ก่อนที่จะมาขึ้นรถไฟผมก็แวะนะครับ ตลาดตรงตลาดเช้านะครับ อยู่ตรงใกล้ๆทาง ถนนเส้นใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมว่ามันน่าจะมาเป็นต้นตอของ แถวอีสานนี่ก็เรียกแบบก๋วยจั๊บญวนก๋วยจั๊บเวียดนะครับ ยิ่งแถวอุบลเนี่ยเขาจะต้มแบบให้มัน เขลอะๆนะครับ ให้มันแบบ เละหน่อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ อาจจะใส่ปลา นี่เป็นปลา หรือจะใส่หมูยออะไรเงี้ยลงไปข้างหน้า นะครับ เพราะว่าเนี่ยเขาเรียก Chao Banh Canh นะฮะ ก็คือเจ้าเจ้ามันข้าวต้มโจ๊กอะไรพวกนี้ครับ เรียก Chao Banh Canh อันนี้น่าจะเป็นบรรพบุรุษเป็นต้นตอของก๋วยจั๊บเวียดที่อยู่ในทางอีสานนะครับ แต่ของเราจะทำให้มันเละกว่านะ ให้แป้งมันเละกว่านี้ มาดูรีวิวกันครับ
Chảo chảo bánh canh,
Đó.
Chảo bánh canh, Chảo bánh canh. จริง สวัสดีครับ ผมอยู่ที่เมืองลังโกประเทศเวียดนาม เมนูนี้เรียกว่า Chao Banh Canh จริงเจ้านี่ใช้กับข้าวต้มนะ แต่อันนี้บันเนี่ยเขาหมายถึงแป้ง อันนี้จะหมายถึงว่า Bánh Canh ที่มันทำเป็นแบบ ข้าวต้มเป็นแป้งอะต้มเปียกอะไรเงี้ย ผมว่ามันเหมือนกับ ต้มเปียกหรือก๋วยจั๊บทางอีสานนะครับ ทางอีสานหรือลาว แต่ว่า น้ำมันไม่ข้นเท่า เหมือนกับทางอุบลทางอุบลเขาจะต้มแบบคมๆข้นๆ อันนี้มีเหมือนกับคล้ายๆกับ ปลา ปลาทอดเป็นแผ่นๆ ก็มี ซี่โครงหมู
Thịt heo.
Thịt heo ฮะ thịt heo แปลว่าเนื้อหมู
Chả cá.
ยากะ
Chả cá.
อันนี้เป็นปลา กะเป็นปลา